สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาทานอาหารเช้าแบบสไตล์ฝรั่งกันนะคะ สไตล์ฝรั่งอะค่ะ นี่ค่ะ แผ่นแป้งนะคะที่มีแบบธัญพืชนะคะ แล้วก็ almond butter นะคะ แล้วก็ fig นะคะ เธอ ฉันเป็นผู้ดีค่ะ ฉันเป็นผู้ดีค่ะ เรียกฉันให้ดีนะคะ แล้วก็นี่นะคะ What they call มา
That prosciutto.
Prosciutto เป็นเนื้อสัตว์อบเค็มนะคะทุกคนค่ะ ดูสิคะ ฉันเอาแบบเกรดดีมาเลยค่ะ เกรดแบบเกรดพรีเมียมมาเลยค่ะทุกคนค่ะ ฉันชิมให้เธอดูนะคะ แซ่บเลยแซ่บ เออมันก็รสอยู่นะเธอเนี่ยค่ะผู้ดีอังกฤษคนกินไงคะ กินแบบนี้ค่ะ เข้ากันไหมคะเนี่ยนะ แซ่บแซ่บค่ะแซ่บไม่ไหว ขอตัวไปตายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ